โอ้โหพระเจ้า โอ้เอาอย่างนี้เลยเหรอฮะ DJI 13 Store 499 คุณใส่อะไรไว้ให้ผมเนี่ย สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับช่องไปกัน วันนี้ไม่ได้พาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหนนะครับ ก็เลยจะมาสั่งของมาดิ พอดีสั่งของมานะครับ สั่งกล่องสุ่มนะครับ เป็นกล่องสุ่มอุปกรณ์เสริมกล้อง DJI OSMO Action นะครับ ซึ่งเป็นกล้อง Action Camera ที่ผมใช้ในการติดหมวกนะครับ การถ่ายช็อตเสี่ยงๆนะครับ ก็คือเป็นกล้องที่ผมใช้ประจำเลยนะครับ ตัวนี้ในการเดินทางในการเที่ยวหรือแม้กระทั่งการทำงานนะครับสำหรับกล่องสุ่มนี้ผมสั่งมาจากร้าน DJI 13 Store นะครับ ซึ่งเป็นโปรโมชั่นอยู่ที่ราคา 499 บาทเท่านั้นนะครับ 499 บาท ผมก็เลยลองสั่งมา โอเค สั่งอุปกรณ์เสริมไม่กี่ตัวนี้ก็ 400-500 ไปละ ก็เลยแบบเฮ้ยลองสั่งสิ ดูดิว่าจะได้อะไรจาก DJI 13 Store มาบ้างนะครับ ในกล่องนี้จะมีความเซอร์ไพรส์แค่ไหนนะครับ ก็ตื่นเต้นมากๆเลยนะ โอเค เดี๋ยวเราไปแกะกล่องกันดีกว่านะครับ ว่าในกล่องนั้นจะมีอะไรมาให้เราบ้างนะครับ จะมีอะไรที่เราจะนำไปใช้งานจริงๆได้บ้างนะครับ ในการเดินทางของเรา ในการเที่ยวในการทำงานนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลย โอ้ตื่นเต้นอ่ะ โอ้เดี๋ยวผมให้ดูข้างในนะครับ หลังจากแกะกล่องนะครับ เข้ามาก็เจอเลยครับ ชิ้นแรกด้านบนก็เป็นเลนส์ฮูดนะครับ ตัวนี้ก็จำเป็นนะครับในการใช้ในบังแสงหรือว่ากันพวกหยดน้ำที่จะหยดเข้ามาในหน้าเลนส์ของเรานะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นของจำเป็นเลย ด้านหลังที่โดนเพจทับอยู่นะครับ โอ้โห อันนี้ผมแอบลุ้นมากเลยมีบาร์โค้ดด้วย เดี๋ยวเรามาลุ้นกันดีกว่าครับ จะได้อะไรบ้าง ไป หลังจากที่เราได้เปิดกล่องไปนะครับ เบื้องต้นในภาพ insert ก็จะเห็นของแล้วนะครับ ว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ อยู่ด้านในนะครับ แต่ก็ยังไม่เห็นข้างล่างนะ ว่ามันเป็นอะไร แต่ด้านบนนะครับ ชิ้นแรกที่เราเห็นก็คือนี่เลยนะครับ ตัวนี้ก็คือ PGY Tech นะครับ เป็นเลนส์ hood นะครับของกล้อง DJI Osmo Action นะครับ ตัวนี้จะมีประโยชน์มากนะครับ เราจะมาติดตรงนี้เพื่อกันแสงนะครับ แล้วก็มันช่วยในการ protect หน้าเลนส์ได้ด้วยนะครับ กรณีที่เลนส์ตก กล้องตกหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ช่วยได้ระดับหนึ่งเลยแหละ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ก็ยังสามารถที่จะช่วยกันน้ำนะครับ ที่ไหลมาแล้วก็จะลงมาเกาะหน้าเลนส์นะครับ แต่ถ้าน้ำปะทะเข้าด้านหน้าก็กันไม่ได้นะ แต่ถ้าแบบบางทีแบบฝนตกเราตั้งกล้องเงี้ย มันก็สามารถช่วยได้ดีในระดับหนึ่งเลยนะครับ สำหรับตัวเจ้าเลนส์ hood นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นของที่ จำเป็น โอเค ต่อมาเป็น อะไรเอ่ย Ulanzi Osmo Action Quick Release อ๋อ ตัวนี้ 2 ตัว ของ Ulanzi นะครับ เป็นของดี เลยทีเดียวนะครับ โห อันนี้ มันจะมีประโยชน์นะครับ ก็คือเราจะเอาตัวนี้ไปติดกับรถนะครับ หรือว่า ติดกับพื้นที่พื้นผิวต่างๆที่เราต้องการนะครับ จากนั้นเราก็เอากล้องเราใส่กับเพจนี้แล้วก็ไปล็อกนะครับ ไปยึดเกาะไว้นะครับ ก็เป็นตัวช่วยยึดเกาะนะครับ ไม่ว่าจะหมวกกันน็อกหรือ ตัวที่รถที่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมชอบของ DJI อย่างหนึ่งนะครับ ชอบกว่าแบบที่มันเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะพวก J-hook พวกอะไรเงี้ยนะครับ มันหักง่าย แต่อันนี้คือ มันทนทานมากนะครับ แล้วก็ ปลดล็อกง่ายนะครับ ล็อกแน่นใช้งานง่ายมากนะครับ สำหรับตัวนี้อ่ะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ชุดนี้ก็น่าจะอยู่ประมาณสัก 200-300 บาทอ่ะ ประมาณนั้นแหละ หาได้อยู่ในพวกแอปช้อปปิ้งต่างๆนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับ กล่องที่ผม ตื่นเต้นนะครับ เห็น QR code ก็คือกล่องนี้นะครับ ก็คือกล่องนี้นี่เอง มันคือ L bracket นะครับ อ๋อ Action Camera อันนี้ก็ ในรูปเขาจะสามารถเอาไปใช้กับตัว DJI Osmo Pocket ได้นะครับ อาจจะไปจับแล้วก็ช่วยยึดเข้าไปกับ ชุดต่างๆนะครับ กับอุปกรณ์ต่างๆได้นะครับ อันนี้ก็ไม่น่าจะได้ใช้นะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยไปหาวิธี เผื่อมีคนอยากใช้ โอ้โห พระเจ้า โอ้ เอาอย่างนี้เลยเหรอฮะ DJI 13 Store กล่องสุ่มนี้ <laughs> โอ้ผมเห็นของข้างในแล้วผมน้ำตาจะไหล 499 บาทนะครับ ผมย้ำเลย 499 บาท 500 บาท ทอนบาทหนึ่งนะครับ จาก DJI 13 Store นะครับ และของชิ้นสุดท้าย มันเป็นสิ่งที่ผมแบบ คิดเล่นๆนะ เฮ้ย ถ้าเขาใส่มาจะเป็นไงวะ อะไรเงี้ย แต่ผมก็ไม่ได้คิดว่าเขาจะใส่มาจริงๆนะครับ โห ตื่นเต้นว่ะ โห สุดๆเลยอะ มันก็คือ นี่ครับ PGY Tech ND Filter สำหรับกล้อง DJI Osmo Action นะครับ ตัวนี้มีประโยชน์มากครับสำหรับสายถ่ายวิดีโอที่ต้องการเรื่องความแม่นยำของเรื่อง speed shutter นะครับ หรือว่าสายถ่ายภาพนิ่งนะครับนำไปใช้ทำ motion ต่างๆได้นะครับ ถ่ายภาพน้ำตก ถ่ายภาพ long exposure นะครับ ถ่ายภาพแบบพวกสร้างเอฟเฟกต์ motion blur นะครับ อะไรเงี้ยก็ช่วยได้เยอะเลยนะครับ นอกจากถ่ายภาพถ่ายวิดีโอนะครับ โหอย่าบอกนะ ว่าเป็นเซตใหญ่เลย ป้ายราคาติดอยู่ที่ 3,000 บาทนะครับ ป้ายราคาติดอยู่ที่ 3,000 บาท เดี๋ยวผมขอหันไปเช็คราคาในเว็บไซต์แป๊บหนึ่งนะครับ เช็คจากเว็บไซต์ของทาง PGY Tech เองอยู่ที่ ตัวนี้นะครับ อยู่ที่ 89.89 ดอลลาร์นะครับ ก็คือประมาณ 2,700 2,800 บาทนะครับ ถ้าชิปปิ้งมาก็ประมาณ 3,000 นั่นแหละ แต่ป้ายราคาก็ 3,000 บาท ส่วนในแอปช้อปปิ้งนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 2,500 นะครับ โอ้โห โอ้คุณทำได้ แต่ทีนี้ผมมาลุ้นว่ามันจะครบเซตหรือเปล่านะครับ เพราะว่าปกติ ND มันจะต้องมีกล่องแบบนี้มันจะมีมา4เบอร์นะครับ ถ้าครบเซตนี่คือแบบโคตรของโคตรเซอร์ไพรส์อ่ะ ผมบอกเลย ขออนุญาตนะครับ โอ้ อันนี้ก็คือด้านหน้านะครับ กล่องแรกก่อน อันนี้คือกล่องแรกก่อน นี่เดี๋ยวให้ดู อันนี้เป็น ND8 แบบนี้นะครับ หน้าตาเขา โอ้ข้างล่างมีอีกครับ เดี๋ยวนะ เขาให้ใช้ยังไงอ่ะ อ๋อ อันนี้คือที่ดึง อันนี้คือที่ดึงนะครับ ตัวนี้เป็นที่ดึงนะ ดึงขึ้น โอ้โห มี4เบอร์ครบเลยครับ ถ้าจำไม่ผิดจะเป็น 8 16 32 แล้วก็ 64 โห สุดยอดอ่ะ 499 คุณใส่อะไรไว้ผมเนี่ย โอ้โห โคตรคุ้มครับ โอเค โห ตื่นเต้นอ่ะ ยังตื่นเต้นไม่หายเลยนะครับ มองเห็นกล่องนี้ ข้างล่าง ไม่คิดว่าเขาจะใส่มาให้นะครับ สุดยอดจริงๆ โอเค เดี๋ยว สำหรับวันนี้นะครับ ก็นี่แหละฮะ มารีวิว มาคุยเหมือนมาคุยเล่นกับเพื่อนๆนะครับ สนุกสนานกันนะครับ ก็เป็นกล่องสุ่มเนาะ จากทางร้าน DJI 13 STORE นะครับ ก็ลองเข้าไปที่ แฟนเพจหรือว่าไปที่เว็บไซต์ติดต่อไปดูนะครับ ว่ายังมีโปรโมชั่นเหลือไหมนะครับสำหรับกล่องสุ่มอุปกรณ์เสริม DJI Osmo Action นะครับ วันนี้ก็จะใช้กับ DJI Osmo Action เป็นหลักนะครับ ถือว่า เกินคุ้มมากๆครับกับเงิน 500 บาทที่เสียไป เอาง่ายๆว่า ผมตัดกล่องนั้นออกแค่ของที่วางอยู่ตรงข้างหน้าผมนี้ก็ เกิน 500 บาทไปแล้วนะครับ ก็ถือว่า คุ้มสุดๆครับ โอเค คลิปนี้ก็ ขอลาเพื่อนๆตรงนี้นะครับ เดี๋ยวก็ฝากติดตามด้วยนะครับว่าทริปหน้านะครับ เราจะไปเที่ยวที่ไหนนะครับ แล้วก็คลิปถัดไปเราจะมีอะไรมารีวิวนะครับ มาอัปเดตกับเพื่อนๆนะครับ ในเรื่องของอุปกรณ์ถ่ายภาพนะครับ ในเรื่องของ การไปเที่ยวเนาะ เดี๋ยว น่าจะมีทริปเร็วๆนี้แหละครับ อาจจะ เดินทางไปทางภาคเหนือนะครับ ขอดูสถานการณ์โควิดก่อนอีกนิดนึงนะครับ ถ้าปลอดภัยก็จะเดินทางไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ ติดตามรับชมมาจนจบนะครับ ก็ขอ จบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ ไว้เจอกันใหม่ สวัสดีครับ